ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะ ก็ ของที่ วางหน้าบ้านนะคะ ตามร้านค้านะคะ ก็เป็นการ เอาฤกษ์เอาชัยเนาะ นี่นะคะ ถ้าอย่างร้านค้าส่วนมากก็ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีการทานข้าวเหนียวนะคะ ทานโซบะนะคะ นะคะ แล้วก็ ถั่วนะคะ ก็จะไหว้ข้าวเหนียวนะคะ เนี่ย ก็มีหลายราคานะคะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะซื้ออันหนึ่งค่ะ แต่คงไม่เอาใหญ่ ก็เอาเล็กๆค่ะ ก็จะมีส้มนะคะ ค่ะ เขาก็จะแขวนไว้อย่างนี้นะคะ นี่ ปีหน้าเป็นวัวนะคะ แขวนต้อนรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ บ้านญี่ปุ่นก็ประมาณนี้ค่ะ ติดติดกัน